ตอบโจทย์ทุกปัญหาสำหรับครอบครัวใหญ่ และพร้อมบรรทุกกับ TOYOTA REVO Double Cab สองจุด สี่ G PRERUNNER สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องหลินเสรีไทยรถสวยนะคะ มาพร้อมกับ TOYOTA REVO Double Cab PRERUNNER นะคะ เรามาชมโฉมหน้ากันก่อนดีกว่านะคะ วันนี้มาพร้อมกับ กระจังหน้าหน้า Rocco นะคะ พร้อมไฟ daytime และไฟตัดหมอกหล่อขนาดนี้พลาดได้ไง เรามาชมรอบคันกันเลยนะคะ รถคันนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ มาพร้อมแม็กโรงงาน ขอบ สิบเจ็ด นะคะ กระจกข้างโครเมียมหรูๆเลยนะคะ มาพร้อม บันไดข้างที่จับก็ยังเป็นโครเมียมนะคะ สีเทานะคะ คันนี้เป็นรถสีเทา มาดูด้านท้ายกันก่อนเลย ดูด้านท้ายกันเลยนะคะ สวยๆ เป็นตัวนี้เป็น Hilux ตัว G นะคะ หรือตัวท็อปของเรา พร้อมกันชนท้ายนะคะ มาชมเบาะคนขับกันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ กดถอยหลังนะคะ เดินหน้า ขึ้น ลง ตัวนี้ก็ขึ้นได้นะคะ ข้างหลัง ตัวนี้จะเป็นพนักพิงนะคะ มาดูภายในรถกันบ้างนะคะ เริ่มต้นที่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันของรถคันนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุม เครื่องเสียงนะคะ หรือจะรับโทรศัพท์ได้ เราต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน ปรับได้สี่ระดับนะคะ ดูสำหรับเรือนไมล์ของเรานะ เป็นเรือนไมล์เรืองแสง สวยๆ พร้อมบอกอุณหภูมิภายนอกและเกียร์ปกติที่เรา ใช้งาน มีบอกหมดนะคะ ตัวนี้ มาชมส่วนของเครื่องเล่นกันบ้างนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนพร้อม navigator นำทางนะคะ ส่วนตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมอุณหภูมิรถนะคะ เป็นระบบออโต้ก็ได้ หรือจะเป็น manual ก็ได้นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้และระบบ Eco Mode และ Power Mode นะคะ ที่วางแก้ววางขวดน้ำนี่ ตรงนี้กันเลย วางโทรศัพท์ เบรกมือก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ จะได้ใช้งานง่าย มาดูส่วนของ power box กันนะคะ สามารถเก็บอุณหภูมิความเย็นได้นะคะ มาพร้อมเบาะหนังค่ะ เบาะหนังสีสวยๆเลยนะคะ เป็นเบาะหนัง ที่วางแขนก็เป็นหนังเช่นกันค่ะ พร้อมเก็บของได้ด้วยนะคะ เก็บอุปกรณ์ได้ มาชมส่วนของด้านหลังกันนะคะ จะเป็นตัวนี้มาแอร์ มีแอร์ด้านหลังด้วย สามารถเปิดปิดได้นะคะ นั่งได้แบบครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ มาดูในส่วนของเครื่องเล่นนะคะ เป็นระบบทัชสกรีนนะคะ พร้อมระบบ Navigator นำทางนะคะ ตัวนี้จะเป็นแผงควบคุมอุณหภูมิภายในรถนะคะ เป็นระบบออโต้หรือจะเป็น manual ก็ได้นะคะ และมาพร้อมเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้เลยนะคะ และระบบ Eco Mode และ Power Mode นะคะ Eco Mode นี่สามารถขับได้แบบประหยัดน้ำมันนะคะ หรือจะเป็นระบบปกติธรรมดาก็ได้นะคะ เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะคะ ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะคะ พอพร้อมระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ แผ่นโครงแผ่นเพจครบจบในเครื่องเดียวนะคะ คันนี้คันเดียว คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคาเพียง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ อย่าลืมโทรมานะคะ ศูนย์แปดหนึ่ง สี่เก้าเก้า เก้าศูนย์สี่สี่ ค่ะ คันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นเดือน ห้า สุดจึ้งพลังบวก ผ่อนเพียง สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ วันนี้นะคะ น้องลินขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลินทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ